อยากสมัครซับแต่อายุไม่ถึง
ยายสอง เจอยายสองยายสองเราก็ต้องเล่นมีนแล้วแหละปะเพราะว่าเราแบบแบบว่าสู้เขาไม่ไหวหรอกลาตีเราอะ เราเจอยายสอง สวัสดีแม่สอง <coughs> ตุ๊กแก จิ้มไม่โดน
ไว้ที่
อืม ทำไมหรอ
แม่บอกที่ผีดี
ให้ชุบให้ชุบ ผีน่ารัก <laughs> เริ่มไม่อยากทำร้ายแม่เขาแล้วอ่ะ
แม่เขาบอกว่าถ้าเขาปล่อยฉันจะโปรโมทถ้าไม่ปล่อยไม่โปรโมท
แม่ <laughs> โปรโมทเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยอะไรกับแม่เขามา เด็กๆไปคุยอะไรกับแม่เขามาก่อน
แม่จะมา
แม่จะมาจริงเหรอ ทำตัวไม่ถูก ทำตัวไม่ถูกอ่ะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยฮะโอ้โหคนถล่มทลาย ทำตัวไม่ถูกมาแล้วนะจ๊ะสวัสดี <laughs> เริ่มทำตัวไม่ถูกแล้วอ่ะ <coughs>
ปล่อยมิวนะ
ปล่อยมิวนะโอเคปล่อยก็ได้
ช่วยกดใจให้เขากันหน่อยนะเธอ
<laughs> ขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็ทุกทุกคนด้วยครับแบบมากันเต็มเลยโอ้ทำตัวไม่ถูก
ตามมาจากยายสองงง
โอ้ ขอบคุณด้วยฮะ
คุณค่าผมฉ่ำเลยนะแง
<laughs> ขอโทษด้วยฮะ
กอลี่สะบัดสะบัดอยู่
คือ โอ้โห โอ้โหเต็มเลยโอ้โห สติแตกแล้วนะ
ไปเมนช่องพี่สอง
โอ้โหสสติแตกแล้วนะ
ยายสองบอกให้ไปเม้นในช่อง
โอเคฮะแป๊บหนึ่ง ทุกคน สวัสดีฮะแม่สอง เก่งสติแตกแล้วครับตอนนี้
ถ้า
พี่ทำตัวไม่ถูกห้าร้อยห้าสิบห้า
น้องชื่ออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน เต้นดิเต้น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 
รอค่ะ เขาจะออกกันแล้วห้า
เต้น
ฮะตอนนี้
ห้าห้า
เต้นดิ เกลียดอีมิวมิวมัน
แม่เขาอยู่ไหน
อุ้ยนี่ไงมาแล้วนะคะชื่ออะไรอ่ะ
<chuckles> สติแตก
ชื่ออะไรหรอ ชื่ออะไรหรอ
เจอแล้ว
เจ๊เก่งฮะ
สวัสดีฝากติดตามน้องจีเคเอสด้วยนะคะ
สวัสดีครับมาจากพี่สอง
เร็วๆงั้นแกมาให้ฉันฆ่าเร็วๆเร็วๆฉันให้ฉันปักให้แกเลยนะเนี่ยโอ้โหโฆษณาโคตรสุดๆเลย นี่โฆษณาสุดๆเลยนะเนี่ยฉันจะบอกให้เออ ทำไม่ได้นะเนี่ย เออในฐานะที่แกคะแนน
อ๋อ
คะแนนแกเต็มแล้วฉันจะขอบ้างแล้วกันแค่นั้นแหละ ฉันจะขอบ้างแล้วกันแค่นั้นแหละ
อ๋อ นัวนัว
หนึ่งร้อยละ
น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ
นี่นี่มามาตรงนี้มาตรงนี้เร็วๆมาติดสายสิญจน์ให้มันจบๆไปเร็วๆมาติดสายสิญจน์ให้มันจบๆไปเร็วๆ
ได้ฮะ
เออ
เออสวัสดีทุกคนด้วยฮะสติแตกไปหมดแล้วตอนนี้เออ
พัน ไหนแกดูสิ ไหนแกมันไหนแกลองเอาไอ้นั่นแทงสิเร็วๆแกเอาไอ้นั่นแทงพวกฉันสองคนพร้อมกันได้ปะวะแกมาด้วยมานี่เร็ว
จากยายสอง
อ่ะกด
ว้ายพันอีกรอบหนึ่ง มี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 พันมีพันเร็วพันเร็ว
สอง
มิวพันมิวพันหน่อยเร็ว
พันหน่อยพันหน่อยพันหน่อย
เอาเอามันหันหน้าให้มันถูกสิยะโอ้ย
<chuckles>
เอาหันตรงนี้อ่ะหันหน้าให้มันถูก
สวัสดีทุกคนด้วยฮะ
พี่สองห้าห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ ไม่ไหวแล้วสติแตก
โอ้โหเหมือนโดนตีหนึ่งครั้งเลยนี่หว่า
โอ้โห อ่ะ
แรงมาก
โอ้โห
อันนี้คือเป็นอันนี้คือเป็นสายอันนี้คือเป็นสนธิ
อ่ะ
โอ้ไม่ใช่เหรอฉันก็จะบอกว่านี่คือสนธิสัญญาของเรานะคะมันคือสนธิสัญญาสงบศึกค่ะ
อ่ะ อ่ะ
มันคือสนธิสัญญาสงบศึกนะ
มีเป็นร้อยเลยหรอห้าร้อย
ใช
คะ
ห้าสิบ่ห้า
ขอบคุณทุกคนด้วยฮะที่มาจากแม่สอง
อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย
จากยายสองที่น่ารัก
โอ้โห
เรียบร้อย
มาก
ไม่ไหวแล้วใจ
นี่คือสนธิสัญญาของเรานะคะในการที่เราจะสงบศึก
ใจเต้นตุบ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 เลยตอนนี้
และเราจะไม่ต่อสู้กันค่ะ
ๆเหม็นเร
ถึงแม้ว่าคุณจะเล่นเก่งมากๆแต่เราก็จะถือว่า
เอ็นดูพี่สองอ่ะ
ถือว่า
ถูก
เราชนะ
<chuckles>
ฝากติดตามน้อง จี เค อะไรนะ
ขอบคุณนะแม
ชื่ออะไรนี้
่
ด้วยนะคะ
ตื่นเต้นมาก
ยายฟ้าเหรออีฟ้าได้ข่าวว่าเล่นเก่งมากนะคะดังนั้นเราจะเราจะกลัวมาก
<chuckles> ขอบคุณนะแม่
จริงนี่คือน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ของจริงนะคะทุกคนเราต้องให้บ้างนะคะไม่งั้นเราจะไม่ได้เลยนะจ๊ะ
<chuckles> โอ้ โห
สองสนับสนุนสตรีมเมอร์ตัวเล็กตัวน้อยอยู่แล้ว
น่ารักมากๆค่ะ
โอ้โห
ปักหมุดให้ปักหมุดให้อีกรอบหนึ่ง
ทุกคน
นะคะ
แล้วร้องไห้แล้วเนี่ย <laughs>
ตามด้วยนะเร็วตามด้วยเร็วใครตามนี้สองก็ตามน้องคนนี้ด้วยแล้วกันนะคะชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่า
โอ้โห
น้องชมพูแล้วกันฉันเรียกน้องชมพู